สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตะกางนะครับ บ้านโนนตะกาง ตำบลเมืองปราสาทอำเภอโนนสูงโคราชเองครับอันนี้น้ำมันมา จากสองทิศทางครับ นู่นจะรวมกันตรงนี้บ้านโนนตะกางเป็นจุดศูนย์รวมของน้ำอยู่สองเส้น หนึ่งเส้นมา จากด่านติงนะ วังบาลี ก็อีกชุดหนึ่งมาจากด่านจากที่ผ่านทางมาทางอำเภอโนนไทย ออกมาตรงนี้เมืองปราสาทอันนี้วัด วัดอ่าวัดโนนตะกางครับ นี่อยู่บ้านโนนตะกางตอนนั้นบ้าน บ้านตอนเท่านะครับที่กัน น้ำก็ตรงนี้ก็จะแยกเป็นสองเส้นเส้นหนึ่งไปบาอ่าไป ไปด่านค่าตำบลด่านค่านะครับเส้นนี้ก็จะมาจากเส้นที่อยู่ข้างหน้าผมจะไปลำกระหงครับจะไปลำกระหง นี่ข้างหน้า
เออ เป็นเรื่องรอนี่เล่นที่นี่
อันนี้ก็
ใครมีเพราะว่าเว้ยเนาะ
มีผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยเอา
เอาขยะ
ขยะออกให้น้ำไหลไป
สะดวกสะดวกเลย
ไปทางเอ่อคอหงได้ง่ายขึ้นครับ ก็ น้ำก็หุยหุยเด็กน้อยอย่าลงเด็ดขาดครับน้ำมัน ลงปั๊บมัน เกิดการดูดนะน้ำมันเกิดการดูดเพราะฉะนั้นห้ามห้ามลงเด็ดขาดนะครับ เอ่อมันจะมากขึ้นไหมลุง
ก็ยังยังมีคดีเรื่อยๆครับเนี่ยยังมีฝนไม่ลงมาอีกนะนี่
ตอนนี้เหมือนทยอยมาแล้วเนาะแต่ว่าอาจจะ
ครับมันมันลงมา
ยังยังไม่เต็มที่ถูกไหม
มันลงมาถึงนะครับครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เอ่อถ้าเกิด จะถามยังไงล่ะ ทั้งหมดมันก็คงไปไม่ได้เนาะถ้าไปจันอัดไปไปไม่ได้เนาะลุง
นู่นมันมีมีมีต้องสองเหมืองนะ
สองเมืองอ่ะ
มันจะระบายมันจะระบายไปทางปราสาทด้วย
ปราสาทดา
ครับไปทางปราสาทไปทางจันอาร์ตจันอาร์ตไปฝั่งนู้น จันอาร์ตถนนอ๋อคลองคลองจันอาร์ตอยู่ทางนู้นอีกมันมีสองท่อสองสองแบบสองคลองน่ะ
สองคลอง
สองคลองไหล
ไปไปทางไหนเรื่องครับทางคลองไหน
อันนี้มันจะมันก็จะไปพวก บ้านไหนหน้าบ้าน
เมืองที
บ้านบางที
ถูกไหม
ใช่ใช่ไปบางทีแหละ
แล้วก็ไปเมืองทีแล้วก็ไป
บางทีแล้วก็มันก็จะไปร่วมอันอันนู้นก็จะไปไปปราสาทพนมรุ้งไปจันอาร์ต มีแยกไปจันอาร์ต
แล้ว อันอันนี้มาจากจันอัดไหมน้ำจันอัดมามามารวมนี่ใช่ไหม
มาจากจันอาร์ตมาจากจันอาร์ต ครับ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 จันอาร์ตมันจะลงมานี่
เออจันอัดมารวมบ้านเอง
ใช่ลงมา
แล้วก็ไอ้ทางหลังนี่คือด่านจากผ่านดอนเท่ามารวมบ้านเองใช่ไหมสองเส้น
ใช่ใช่
ท่านี้มันก็จะไปทาง ทางเอ่ออะไรไปด่านค่า
ไปจันค่าเพราะเดี๋ยวมันมันมันจะเป็นฝายที่มันเปิดได้ก็ดีมันไปแข่งครับในฝายแล้วมันลุ่มฝายมันจะ
อืมโอเคครับ
มันเป็นฝายคล้ายๆเขาฝายอ่ะคนยังคล้ายให้มันระดับน้ำสูงมันจะมันจะอะไรมันจะไหล
อืม
แต่มันถ้ามันเปิดประตูได้มันก็จะระบายได้มากอยู่
ครับอันนี้เปิดเปิดได้ไหมก็เปิดได้อยู่เนาะ
ถ้าเปิดอะไรอยู่ นี่เปิดเนี่ยเปิดแล้ว
ถ้าอันนี้เปิดได้ก็จะจะย้อยให้ไหลไปทางนี้เนาะไปทางโคหงเนาะ
ครับครับครับ
อันนี้ไปออกโคหงมะ
ไปโขงตรงโขงมึงตรงนี้ไปโขงแหละมึงโขงมึงที่เลยไปร่วมกัน
แล้วเอ แล้วไอที่ไปบ้านบ้านก็อะไรบ้านกะเพราอันเดียวอันนี้ไหม
ใช่
ใช่ไหมลุง
ใช่บ้านกะเพราเพราะมันจะมีมีแยกตรงนี้
ตรง
เนี่ยแต่มันจะมีแยกตรงกะเพราไปอีกอีกอีกท่อหนึ่งนะ
ถนน อ๋อแยกกะเพราอีกท่อนหนึ่ง
เขาเรียกว่าคลองเสียวคลองเสียวนะ
คลองเสียว
ครับคนที่ว่าเนี่ยจมคนจมน้ำนี่นะ
อ๋อไปคลองไปกะเพราอันนี้ก็ตรงไปนี่ก็จะไปทาง
ใช่ อ่าอ่าตรงนี้จะไปโขงเมืองทีอะไรนู่นเออใช่
ไปเมืองทีไปทางนี้ ไป
ไปเรื่อยๆเนี่ยนี่
อืม
แต่มันจะมีที่มันจะมีท่อแยกลงตรงไกลๆตรงนี้
แยกไปซ้ายมือไปกะเพราถูกไหม
ไปไปกะเพราลงทุ่งนี่เลย
อืม
เออไปรวมกันก็บ้านแข่งถนนโพนน่ะมารวมกันเลย มันจะมารวมกัน
อ๋อโอเค
โอ้ทำมันไม่ใช่เป็นหินกันเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวกัน
อันนี้หาปลาอย่างงี้ปลาพอได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับนะครับพอได้ครับ พอที่มีสามเส้นนะครับเส้นหนึ่งคือไปโนนสูง
อืม
เส้นหนึ่งคือไปบ้านโนนตะกัวโนนตะกัวคือทะลุออก ไปออกตะกึ่งออกบ้านโนนพอง
อันนี้ใช่ไหม
เออไปลง
ไม่ใช่เส้นนึงครับเส้นที่สะพานตอนซานะครับเห็นไหมครับ
อ๋อแต่แต่มันก็คือออกจากจากลำลำนี่ถูกไหม
ครับออกจากข้างหลังครับนะครับ
อ๋อจะมีทางที่คลองซอยไปนี่
ไหน
ครับ
อืม
ไหนปลา
คือแม่คือแม่คือแม่ <laughs> รูปล้อ สวัสดี สวัสดีครับลูกมอไหนเลยเนี่ยมสอง เอ่อ เอ้นายนี่เคยมาเล่นน้ำไหมลูกเนี่ย คือว่าอันตรายไหมมองนี่ ไม่อันตรายใช่นี่ อุ้ยกลัวนี่อย่ามันดูดนะลูกเนี่ยมันดูดอย่าห้ามห้ามห้ามเด็ดขาดลูกเด้อ
ก็ได้ออกข่าวนะนะนี่นานาสาระมาแล้ว
ป้า <laughs> ลุงมีอะไรเล่าฟังเด้งตรงนี้
โอ้ยก็มีอะไรดอกก็
นี่
มันน้ำมันมาทุกปีนั่นแหละ
นี่มันก็
มันก็มาเหตุการณ์ก็ ก็ ปีนี้ก็ทรงว่ามากหน่อยนึงแหละ
<laughs> มาเลย เนาะมันก็อาจจะมากกว่าปีที่ผ่านมานะแต่ว่าไม่เท่ากับปีห้าสี่มั้งอาจจะเนาะคงคงไม่เท่าหรอกผมว่า
ครับ คงไม่เท่าปีห้าปีแล้วปีนี้ก็พอดีมันมาถ้าอานนกลางก็ปัดไปทางฝั่งนู้น
เนาะเพราะฉะนั้นบ้านหญิงก็ต้องทยอยออกทยอยออกถูกไหม
ใช่ครับ
อืม
ทั้งนี้ก็รับได้แค่นี้แหละ
เนาะ
พอปล่อยเต็มที่แล้ว
ทั้งนี้ข้างหลังเองหลังโน้นปะกลางหลังไอ้ดอนเท่าถ่วมไหมพอพอไปได้ไหมรถรถ
อ่าท่วมอยู่ท่วมอยู่โดนเท่าก็ท่วมอยู่เพราะว่า น้ำมันมันจุดลมมานี่เลยลำจากไก่ก็มานี่นนไทยก็มานี่มาร่วมกันอยู่ที่นี่
อืม
พอที่นี่ก็ระบายออกไม่ทันก็น้ำก็ติดลบระบายออกไม่ทันก็ปัดออกไปฝั่ง
ครับ อืมโอเคครับ ขอบคุณครับอยู่กับพี่อะไรครับ
ผม ไม่ต้องบอกชื่อแล้ว
<laughs>
ไม่อายหรอกเพราะว่ามันเป็นผู้นำ
อันนี้ก็พี่น้องเองก็มาดู
ก็เห็น
หา ถ้าหาปลานี่หาได้ไหมครับเนี่ย
ได้ได้ก็หาดิ
เนาะอ่าสวัสดีตาสบายดี
ก็
ขับรถระวังหน่อยเด้อครับลุง ครับผม
ทางไม่ได้ก็ออกมาอยู่
ครับผม
อย่าบ้านผม
ไหนผู้ใหญ่บ้านสวัสดีครับผู้ใหญ่มี
ประหลัดประหลัด